ค่ะมาดูกันอีกทีว่าได้อะไรนะคะ นี่ค่ะเซโร่1หลอด
หวัดดีค่ะ สูงวัยกับการดูแลเจ้าของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มีข้าวผัด แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้คือส้มตำ
แบบนี้แล้วก็ใช้ไปยาวๆเลย1 เดือนนะคะ ในราคาเพียงแค่
ผักเด้อค่ะเด้อ ผัก เนื้อผัก ข้าวผัด ข้าวผัด มากินข้าวนำกันค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นคล้ายๆมันทอด มันทอดแล้วบัดทีนี้เราก็มากินกับน้ำจิ้ม กินหลังอาหารเที่ยละ เทื่อคิดอยากบ้านเราเอิ้น เทื่อค่อยเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ก่อน มากินข้าวนำกันค่ะบัดทีนี้ แมวแหม ว่ามันบ่มีอาหารแมวตั่วลูก มื้อนี้ยายบ่ได้เอาอาหารแมวมา ขอโทษ ขอโทษ มีการคุยกับแมว อันนี้สูงวัยกับการดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อ อย่าให้ขาด คือบ้านเราเอิ้นว่าหั้นเราหาบ่ได้อีหลีนี่ก็ ถ้าบ่แม่นน้ำพริกก็ส้มตำ เป็นหยังลูก มันบ่มีอาหารแมวตั่วลูกมื้อนี้ มันบ่มีอาหารแมว ยายบ่ได้ซื้อไก่ เทไว้หัวอาหารอยู่ข้างหลังบ้านเด้อลูก ไปกินไป อาหารอยู่หลังบ้านเด้อ แคนี่เอามาปลูก ประโยชน์หลายหลายเด้อค่ะนี่ แก้ไข้ได้เด้อนี่ ตำส้มให้เขาใส่พริก3หน่วย เผ็ดเผ็ด เตรียมน้ำไว้ข้างกาย โอ๊ย ลูกเอ๊ย ยายจิตบ่ค่อยได้ซื้อผัก เพราะว่าผักแคอยู่หลังบ้าน โดยมากกินผักแค ผักแคมันก็หลายหลายเนาะค่ะเนาะ กินได้ทุกวัน บ่ต้องเอาดอกลูก
ตำรับยาวัดโพเป็นวิชาการแพทย์แผนไทย ที่เป็นความรู้สืบทอดมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยได้นำสารผสมของยาต่างๆ มาช่วยวางแผนการ
แข้วมีแค่สองเล่ม ใส่บดใส่กัน ข้างบนกับข้างล่าง นอกจากนั้นมันค้อน
สุกายะ น้ำมันสมุนไพรกลิ่นกาสลองผ่อนคลายตำรับวัดโพ ขวดนี้คือน้ำมันนวด ที่รวบรวมสมุนไพรหลากหลายชนิด สกัดมาเป็นสมุนไพรไทยสูตรเข้มข้นตามกรรมวิธีของแพทย์แผนไทยโบราณ ช่วยให้ผ่อนคลายหลับสบาย และด้วยเทคโนโลยีผลิตแบบน้ำมันนาโนทาแล้วซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ จากตำรับยาวัดโพอันโด่งดังมาสู่น้ำมันนวดสวัสดี
บักหุ่งดิบ
สุกกายักษ์น้ำมันสมุนไพร
ต้ม กินน้ำมันก็ได้เด้อค่ะเด้อ เอาตัวตอนมันมากินกับผัก เป็นผักก็ได้
เรื่องของการนวดบอกเลยนะหลายคนเนี่ยปวดเมื่อยปวดคอปวดหลังปวดไหล่นะคะไม่ได้รอเป็นวัยคุณย่าคุณย่านะคะเพราะปวดกันเยอะมากก็จะคิดถึงวัดโพเนี่ยแหละค่ะวัดโพนี่ถือว่าเป็นต้นตำรับการนวดเพราะว่าที่นี่มีกระบวนการ นะคะเป็นแพทย์ โบราณ ค่ะ ใคร ปวดเอยอยากจะหายปวดเมื่อยเอยก็ต้องคิดถึงเลยว่าไปต่อเลยไปที่วัดโพการนวดก็สำคัญค่ะ วันนี้เรามีน้ำมันนวดสมุนไพรสูตรกายักษ์ต้นตำรับวัดโพมาฝากกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สำหรับสูงวัย ในการดูแลตัวเอง ช่องยายจิต Vijittra ไชยาค่ะ มื้อนี้ก็มีตำส้มเนาะค่ะเนาะ
ค่ะการนวดค่ะ
สิ่งที่ขาดบ่ได้อย่าลืมผักเด้อค่ะเด้อ ผักให้เรากินหลายๆ ข้าวผัดมื้อนี้กินกับข้าวผัด สำหรับมื้อนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อาหารเช้า ข้าวผัดส้มตำ อย่าลืมผัก
หมอยามาเองเขา